พอเสร็จพาแรงแล้วบัวไหลนางเฝ้าจัดแต่ง เตรียมตัวพาดพรผ่าทาแป้งแต่งกา ว่าแล้วยั่วละยาดใหญ่ลงจากดอกแค่หา บ่าวสาวมารวมกันเสกงานคืนนี้ จัดเวทีดนตรีพร้อมไฟแสงสีก็สาโซ เตรียมจัดการงานฉลองให้สนุกคือคืน ในคืนนี้ได้มวนพาน ในคืน นี้ หมดเลยนั่งเตรียมตัวพร้อมสิไปวัดน้ำหมู่เขา เสียที่เฮาบ่มีแฟนมาเกี่ยวแขนตอนเดินยาย หมู่สาวสายสาวแหล่แล่ไปเห็นมาเป็นครู บัวเลยนั่งใจหดหูขอบความทุกข์อยากให้ชายจนซ้ำบ่เกี่ยวหา บ้า บัวไล่ว่าสิไปวัด กะจ้าว่าสิเป็นจังใดดอก ผู้อื่นเพิ่นละมีครูพากันไปเที่ยวเป็นครูบัวไล่ละบ่มีครูน้ำหมู่เพิ่น
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเด้อพี่เด้อ อย่ามัวไปเหอกับ72จนลืม28 <laughs> ว้าย บัวไล่
เอ้ยซี่
จ้า
เอ้ยซี่ร้องเพลงอีหยังนึงหันน่ะน่ะ
เอาลองเพลงอย่าลืมบ้านนาเด้อพี่เด้อ เสื้อแต่27หลายจนเอ่ยลืม28ลางวดวังหัน <laughs> เอาบัวไล่
จ้าเอ้ยซี่
คือยืนอยู่ผู้เดียวล่ะคือว่าเขาไปเอาบุญไปฟ้อนอยู่ในวัดตะมูเพิ่น
บัวไล่ก็ยืนอยู่ผู้เดียวนั่นแหล้วเนาะบัวไล่บ่มีครูนำเพิ่นเนาะบังแน่ผู้อื่นเพิ่นละมีครูไปเป็นครูมาเอ้ยซี่
เออ
เอ้ยซี่มื้อนี้แต่งตัวงามงามเอ้ยสิไปไส
โอ้ยแต่งตัวงามมากเอ้ยกะว่าสิไปฟ้อนลำบ้องอยู่ในวัดปุลาอันเยือนอยู่นี่บ่กล้าไปอยากอายคนบาบ่มีครูสันติ
ก็อยากอายตัวนอกผู้เพิ่นมีครูเจ้าของบ่มีครูแม่เอ้ยซี่
โอ้ยเบ้าเรื่องครูเรื่องเคียงต้องปรึกษาเอ้ยซี่เอ้ยซี่นี่ถนัดนักแร่เรื่องผู้บ่าวย่ำเดือน2เดือน3นี่เอ้ยมีผู้บ่าวอยู่2คนล่ะ
มีอยู่สองคนติเอ้ยซี่
จ้าแต่ว่าขันย่ำเดือน9เดือน10มีเป็นปุ่มน้ำก้นย่อยย่อย
ผู้บ่าวบ่เอ้ยซี่
หมาแม่เซิงล่ะ <laughs> เอาจังซี่ล่ะบัวไล ขันจากอายเข้าไปในวัดบ้าบ่มีครูเอ้ยซี่สิขอแนะนำให้รู้จัก มีผู้บ่าวมานำซะนี่
ผู้บ่าวทางใดล่ะเอ้ยซี่
ผู้บ่าวบ้านเฮานี่ล่ะเพิ่นกลับมาจากกรุงเทพใหม่ๆ
เป็นหยังไงสิแนะนำให้ผมเนี่ย
นี่คือโอ้นี่คือ ว่าที่สารวัตรพันโตเอกพลโทตีจัตวาหน้าว่าตี
สิจำได้บ่ล่ะเอ้ย
<laughs> เรียนจบสูงโพดหลาเลยยศหลาย ว่าที่หน้าว่าเอกพ้นโทษจัตวาโทเอกท่านสารวัตรคำนึ่งพึ่งบ่ได้ละ
โอ้ยบ่มักแต่พึ่งบ่ได้เนี่ยไรสิ
พึ่งได้คือเก่าเป็นคนจริงจังจริงใจรับใช้ประชาชนพูดจริงทำจริงคบได้ไผสิคบกับคบเอ้ยซี่นี่บ่คบ
เอาแล้วบาน
ตั้งแต่อีซี่ยังมาคบเสน้องคบจังไหนเนาะ
เอ้ยบ่คบเอ้ยมีผู้บ่าวแล้วคบโลดบ่ไล่คบโลด
เปิดทางก็เปิดแบบจังสี่โอ้ยจังไหนเนาะผู้สาวก็บ่เคยเล่นจักเทื่อปะนี้ เตือนตันใจในคำเว้า พี่เสียหัวได้เปิดปอง ปาดผู้สาวมาผู้งามไทยแม่ สาวที่เคยหมายปองเปรียบมองตั้งแต่น้อยมาตอนนี้สั่งแม่นงาม บัวลายเอ๋ย
จ้า
โอ้ยจ่ามวนแท้น้อ บัวลายเอ๋ย
ไม่อย่างพี่
บัวไล มื่อนี้มีครูไปน้องลา
คันมีครูบวชไล่สิมายืนอยู่ผู้เดียวบ่
กันจังสัน อ้ายกับพ่มีครูคือกัน เป็นครูให้อ้ายแต่พ่น้องลาอ้ายพ่มีครูฟันแม่น้องลา
ฟังคำจาชายมาตาม ชายมาป้อนคำหวานใจสถานบ่หานเสีย ตั้งสติคอยสำรวมจังตั้งตอบต่ออายผู้มา หาอยากไหม
กับผู้งามนี่ล่ะ
โอ้ ยน้อพี่ น้องเป็นเพียงสาวชาวบ้านอยู่ในถิ่นกันดารบ่หานต้านเป็นการเสีย ญาติเพียงพี่มาขอเฮียงเพียงชั่วคราวชั่วครั้ง
อ้ายพ่ตัวดอกบัวไล
สมใจแล้วสิแซวหวาน เด้อไทย เด้อ
ว่าจังไดน้องล่ะ
โอ้ยอายคำนึง บัวไล่น่ะเป็นเพียงสาวชาวบ้านเท่านั้นนี้อายคำนึงเป็นคือหงอยู่เทิงฟ้าน้องเป็นกาอยู่หน้าตำสิถลำไปสู้สอนมาเคียงฟอนหากบอกควรซะแล้วอายคำนึงเอ้ย
ควรบ่ควรมันก็ได้มักแล้วไปให้น้องลา จังไดจังได ก็เป็นผู้สาวอายซะเนาะ โอ้ยจังสิล่ะความสิ คนเด็กครับว่าเป็นกระโถนไอ้ซี่
โทษค่ะท่านสารวัตรอีฉันคิดว่ามันกระโถนค่ะ